<laughs> สวัสดีวันที่สองช่วงสายนะครับผมของการเดินทางของน้องสุขสิบสามฝันหวานครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปถึงไหนแล้วครับผมนี่ครับโอ้ตอนนี้ก็อยู่อู่ช่างนุครับเมื่อคืนจัดปาร์ตี้สังสรรค์เลี้ยงส่งเพราะว่าช่างนุเขาให้มากินข้าวกับน้องกิฟครับผมแล้วก็กินข้าวแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆพี่ชายก็มามาปาร์ตี้กันที่นี่ครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ทำอาหารให้ตาอ๊อฟกินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับผมแล้วก็นอนยาวเลยครับผมโอ้ยสุดยอดเลยครับผมโอ้ยนี่ก็อยู่บรรยากาศของอู่ช่างนุและแก้วหอมสองครับผมนี่ ดูน้องสุดสิบสามหวานหวานเตรียมตัวเดินทางนะครับผมวันนี้ก็อาจจะไปพักอยู่ที่พนมสารคามนะครับอำเภอพนมสารคามจังหวัดสันเซาไปพักอยู่บ้านทิศใหม่นะครับหรือทิศใหม่บำเหน็จนรงค์นะครับผมโอ้ยสุดยอดเลยดูเดี๋ยวเจอกันนะครับทิศใหม่โอ้ยสุดยอดดูเลย <laughs> ยาวครับยาวเวลาวันนี้เพิ่งวันที่สองเองโอ้ยสุดยอดแล้วครับรักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs>